สวย หนึ่งสองสามถวายครับเออนั่นแหละ เออ ผู้ใดที่โทรมา
เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ขอโอกาสท่านพระครูชัยเขต แล้วก็เพื่อนสหธรรมิกหลายวัดในหมู่บ้าน วันนี้ทำบุญหาพ่อแหวง แม่เยี่ยมเนาะ เราจะเรียกผิดทุกครั้งนะเรียกแย้มเป็นแม่ของแม่เยี่ยมอีกทีหนึ่ง คือแม่เยี่ยม พ่อแสวง ตั้งแต่เรามาเนี่ยปีสามเจ็ด เราขึ้นมาดงนี้เห็นบ้านอยู่ตรงนี้แหละ หลังตรงนี้แหละที่นั่งอยู่เนี่ย ใช่ไหม มีร้านขายของนะเล็กๆน้อยๆพ่อแสวงแม่เยี่ยมเนี่ยก็จะตักบาตร แต่ก่อนเราเดินบิณฑบาตมาถึงนี่แล้วไปถึงตรงคุ้มโน่นไปทางวัดอดุล เดินบิณฑบาตไกลนะเจ็ดกิโลไปกับโอ้หกเจ็ดโลอ่ะ ไปกับสิบกว่าโลเดินทุกวัน ก็เดินลงมาถึงนี่แต่ก่อนแต่วัดมันน้อย ก็แม่เยี่ยมเนี่ยแหละตักบาตร ทำบุญทำทาน เป็นคนใจบุญแล้วก็ไปจำศีลกับเราเรื่อยมา ไปจำศีลจนกระทั่งไปไม่ไหวนั่นแหละ ใส่ชุดขาวไปจำศีลปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เดินคล่องๆจนกระทั่งงงงเงินเงินตามสภาพคนแก่ พ่อแสวงก็เหมือนกัน ก็ตักบาตรทำบุญอยู่ที่บ้านแล้วก็ชอบคุย เวลาพระอาจารย์บิณฑบาตก็ชอบคุยโน่นคุยนี่แล้วก็หัวเราะ มีหัวเราะกันทุกเช้าว่างั้นเถอะกับพ่อแหวงเนี่ย คุยถูกคอกับพระนะ คุยถูกคอกับเรา แม่เยี่ยมก็เป็นแบบเดียวกันนะเป็นสองผู้เฒ่าที่ใจบุญใจกุศล ก็อยู่ค้ำดงค้ำป่านี่มานาน จนกระทั่งอยู่เรื่อยมาเรื่อยมาก็แก่เฒ่าไปพ่อแหวงนี่ไปก่อนนะ แม่เยี่ยมก็ตามไปทีหลัง ก็มาถึงรุ่นลูกหลาน ก็สมกับพ่อแม่เลี้ยงมาดี ไม่ว่าจะเป็นสันไม่ว่าจะเป็นเสริม หรือว่าคนอื่นๆถึงการบุญการกุศลพ่อแม่ก็พาทำบุญทำทานเรื่อยมา พาทอดผ้าป่าพาทำบุญพาสร้างกุศลเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะ ใจศรัทธานั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม สันเนี่ยเสริมเนี่ยเขาจะมีรถเฮียบรถเครน เวลาทางวัดทางวาใช้อะไรก็สะดวกหมดเลย โทรกลิ้งเดียวเท่านั้น ก็มาแล้วมาถวายงานมาทำบุญ พระอาจารย์ผมไม่เอาเงินนะ ผมขอทำบุญอย่างไม่ไหวนี่ของเสริมเหมือนกัน ให้ลูกเขยขึ้นไปยก เสายกอะไรเราสร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพานอยู่ริมหน้าผา ก็ เอาตังไม่เอาเอาบุญเอากุศล อันนี้ความดีนี่มันถึงพ่อถึงแม่ มันไปจากลูกนี่แหละ ไปถึงพ่อถึงแม่จนมาถึงวันนี้พี่น้องมารวมกัน ก็ล้วนแต่เป็นคนดีที่เห็นหน้ากันเรื่อยมา เห็นหน้าเห็นตากันตลอดมาแล้วก็ทำบุญทำทานกันอย่างเงี้ย เรื่อยมา อันนี้บุญพ่อบุญแม่ส่งมาถึงบุญลูกบุญหลาน ทำเรื่อยมาก็บำรุงวัดไม่ใช่วัดผาสูงอย่างเดียวนะ วัดอื่นๆท่านเหล่านี้ก็มีจิตศรัทธา ไปอยู่ไหนก็ล้วนแต่ทำความดีงาม ในวันนี้ทำบุญอุทิศถึงผู้มีบุญมีคุณ อันนี้เป็นร่องรอยอันดีงามของกุลบุตรของกุลธิดาของลูกของหลาน ให้เราระลึกไว้ว่าพ่อแม่ก็คือเรานี่แหละ เราทำความดีมันก็ถึงพ่อถึงแม่ของเรา เพราะว่าเลือดว่าเนื้อเรามาจากท่านท่านก็คือเราเราก็คือท่าน ตกลงไม่มีใครตายไปจากกันหรอกก็คือเนื้อหนังมังสาอันนี้แหละ สืบทอดกันมาเรื่อยๆในวันนี้เป็นงานบุญระลึกถึงทำบุญอุทิศ ให้กับปู่แหวงย่าเยี่ยม ชาวบ้านเรียกอย่างนี้ ส่วนเราเรียกว่าพ่อแหวง แล้วก็คุณแม่เยี่ยม วันนี้ลูกหลานได้มีจิตศรัทธาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็เมื่อวานนี้ก็มีการ สวดพระพุทธมนต์วันนี้ก็มีจังหันเช้า มีตักบาตรทำบุญทำกุศล อันนี้ความดีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่งาม และเราทั้งหลายผู้เป็นลูก ก็จงทำตัวให้ดีในบุญในกุศล ในศีลในธรรมในความดีงาม พ่อแม่ตายไปแล้ว เราก็ยังทำเหมือนท่านอยู่ หมายความว่า ทำอะไรเราก็มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปอันนี้พ่อไม่ชอบแม่ไม่ชอบ แม้แต่ทำบุญทำทานนี่เหมือนกัน คนฉลาดในการบุญการทานอันนี้พ่อแม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อมาถวายอันนี้พ่อแม่ชอบ ท่านชอบกินอะไรท่านชอบใช้อะไรเราก็นึกถึงท่าน แม้แต่เรากินข้าว เราไปอยู่กับครูบาอาจารย์ อยู่กับหลวงปู่เจี๊ยะจุนโด อยู่กับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เราอยู่กับหลวงปู่เจี๊ยะพระผู้เป็นดั่งผ้าคีริ้วห่อทองที่คนยกย่องท่านว่าเป็นพระอรหันต์ชั้นเลิศเนี่ย ท่านฉันจังหัน เราถามท่านว่าหลวงปู่ อยู่กับหลวงปู่มั่นอย่างนี้มีฉันไหมแต่ก่อน เราพูดแค่นี้ท่านเลิกกินข้าวเลยนะน้ำตาท่านไหล ท่านนึกถึงครูอาจารย์ของท่านไม่ใช่กิเลสไม่ใช่เรื่องน้อยอกน้อยใจอะไรนะ มันมีบุญคุณอยู่ในหัวใจ เราถามท่านแค่นั้นว่าหลวงปู่เนี่ย แบบเนี้ยฉันแบบเนี้ย หลวงปู่มั่นมีฉันไหม แล้วพูดแค่นั้นน้ำตาท่านไหลออกมาจากแก้มของท่านพระอรหันต์นะ ท่านนึกถึงบุญถึงคุณของครูของอาจารย์ของท่าน วันนั้นท่านไม่ฉันข้าวเลย ดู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 ความนึกถึงบุญถึงคุณ อันนี้เรากินอะไร เรานอนยังไงเราอยู่ยังไง ก็นึกถึงพ่อถึงแม่ของเรา เราทำอะไรมันจะไม่ดีไม่ถูกใจพ่อแม่ท่านตายเหมือนท่านอยู่ ท่านอยู่ ก็อยู่กับเราอยู่กับตัวเรานี่ให้เราระลึกถึงบุญถึงคุณ เป็นสลักในหัวใจของเราอย่างแน่นหนามั่นคง อย่าได้จืดได้จางไปจากหัวใจของเรา ในวันนี้ คนดีๆอย่างสันอย่างเสริมเนี่ย ก็จะดีก็จะตั้งหลักปักฐานได้ก็เป๋ไปเป๋มาเหมือนกันนะ เสริมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะดื้อ ก็จะมันจะมาทำการทำงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์เนี่ยมันคงไม่ต่างอะไรกับลูกสันที่พูดไม่ค่อยฟังนี่หรอกมั้งมันก็คงจะต้องเรียนบทเรียนนี้ไปซะก่อน อันนี้ไม่คิดว่ามันจะมามีเครนมีรถเงียบนะมันดื้อ เนี่ยเราเห็นมันมันดื้อ ไม่ใช่เยี่ยมก็ไม่มีอะไรไปแต่ปรับทุกข์เรื่องลูกให้เราฟังไปวัดมันอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้าย ยังไงก็มีบุญมีคุณของพ่อของแม่ค้ำอยู่ ดลใจอยู่ เตือนอยู่ ให้สรรสร้างคุณงามความดีให้รู้จักพระจักเจ้ารู้จักวัดวาศาสนา พระมหากษัตริย์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้แหละเราลึกพูดให้ฟังว่าแม้แต่พระอริยเจ้า ท่านกำลังจะฉันข้าวเราเพียงพูดว่า หลวงปู่ นี่หลวงปู่มั่นได้ฉันไหมแบบนี้มีไหมแค่นั้นน้ำตาท่านไหลออกมา โอ้ท่านว่าทุกข์ยากไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดร้างป่าแดงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่หลวงปู่มั่นป่วยพาเข้าโรงพยาบาล เดินธุดงค์จากภาคเหนือมายังภาคอีสาน มาโคราชมา นู่นไปโนนนิเวศ ไปสกลต่อไปจนถึงหนองผือนาใน อดอยากลำบากไม่มี ท่านพูดว่า หนูตายในวัดน่ะหนูตายในวัดหนูเน่าหลวงปู่มั่นเนี่ยบอกให้สองให้โยมมันไปทำอาหาร ดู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  อันนี้เทียบให้ฟังนะ ดูมันอดอยากลำบากขนาดนั้นกว่าจะมาเป็นเรานี้นึกถึงเบื้องหลังนะ ก็จะมีบ้านมีหลังคามีที่ดินมันลำบากลำบนพ่อแม่จริงๆอย่าลืมอันนี้นะว่าเรามาจากความลำบาก มาจากความทุกข์ยากที่ท่านชุบเลี้ยงมา เราทำบุญแค่นี้มันไม่ได้มากมายอะไร เราก็ทำกันต่อไปเติมบุญกันต่อไป และเรากินเราอยู่เราหลับเรานอนอะไร เรานึกถึงพ่อถึงแม่ของเรากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็กราบบิดามารดาครูบาอาจารย์ของเรา ระลึกอย่างนี้จะเจริญรุ่งเรืองจะไม่เสื่อม พระอาจารย์พระอุปัชฌาย์ของอาตมาหลวงพ่อพุทธานิโยท่านว่า ผู้ใดกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาผู้มีคุณมีแต่เจริญไม่มีเสื่อม มีแต่ความดีงามเราระลึกถึงท่านโดยตลอดตลอด นี่หมู่บ้านของเราก็เจริญมา รุ่งเรืองมาทุกสิ่งทุกอย่างดีพระผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้ก็ท่านพระครูชัยเขตนี่แหละมีอายุพรรษา ท่านก็ประจำอยู่ที่ภูผาประดู่ท่านก็เป็นพระสันโดษทางภูผาสูงก็มีเรากตะปุญโญก็มีท่านจารย์ ของมะกอกเขา ไหนดอยไหนก็มีพระอยู่ก็เจริญในทางศาสนา ทางพระท่านก็สนับสนุนให้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่เป็นฝ่ายทั้งโลกที่ต้องดิ้นรนหากินก็คือทางญาติทางโยม ดิ้น เราเทศให้ฟังคนเรามีสองดิ้น หนึ่งดิ้นเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อเงินเพื่อทรัพย์ เพื่อเอาชีวิตให้มันรอดพ้นแล้วก็มีความสุขดิ้นกันทุกคน นี่ทางโลกดิ้น ทางธรรมะก็ดิ้น ดิ้นเพื่อละกิเลสอุปธิในจิตใจไม่หยุดเหมือนกัน ตื่นเช้าภาวนาสมวัดสวดมนต์ดิ้นเหมือนกัน แต่ดิ้นเพื่อความพ้นทุกข์แต่ญาติโยมก็ดิ้นเหมือนกัน ดิ้นเพื่อปากเพื่อท้องดูสิ ได้สบายตัวเสมอไหร่วันหนึ่งคืนหนึ่ง หาแต่ทรัพย์สินเงินทองไม่ได้หยุดได้หย่อนไม่หาก็ไม่ได้ นี่กว่าจะได้เงินมาทำบุญทำทาน มันง่ายๆเสมอไหร่แบงค์ร้อยแบงค์พันอยู่นี่มาจากหยาดเหงื่อของท่าน พระผู้ที่รับประเคนมาก็เห็นน้ำใจและเหงื่อใครของทุกๆท่านที่ทำบุญทำทาน ทุกอย่างจึงต้องเป็นประโยชน์ให้หมดในวันนี้ ก็นับว่าบุญถึง คุณพ่อแสวงคุณแม่เยี่ยมแหละ แล้วก็ญาติโกโหติกาอื่นๆด้วย ดังที่พิธีกรบอกว่าจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีนั่นแหละ ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นก็ได้รับผลบุญผลกุศล ที่ครูบาอาจารย์พระเณรมาโปรด ด้วยศีลด้วยธรรมของท่านที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมากน้อย ศีลธรรมท่านดีบุญกุศลก็ได้มากศีลธรรมท่านน้อยบุญกุศลได้ดีก็ไม่ได้น้อยศีลธรรมพระท่านไม่มีก็ไม่ได้บุญกุศลอะไรก็ได้บุญธรรมดาไป วันนี้ทั้งพระทั้งเณรมีท่านพระครูชัยเขต ท่านมาเป็นประธานญาติโยมก็นี่แหละพี่สาวใหญ่ ของตระกูลอินนิ่ม ก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพี่น้องญาติโยมก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นความดีเราสลักลึกในใจ มากเพราะว่าเราไม่ไป ไปกินนิมนต์เราไม่ไปกรุงเทพกรุงไทยในโคราช ของนิมนต์เราเราไม่ไปจริงๆนะเราไม่พูดเล่นเราไม่ไปขี้เกียจ อันนี้สลักลึกว่าพ่อแหวงแม่เยี่ยมนี่ เป็นผู้บำรุงวัดบำรุงวามาจริงๆและเห็นเราเป็นลูกเป็นหลานจริงๆเราก็เป็นลูกเป็นหลานท่านไปด้วย และลูกของท่าน คือสันคือเสริมนี่ เราผู้เป็นพระเป็นครูอาจารย์เรียกใช้ก็ง่าย ไม่มีขัดไม่มีขืนไม่มี อะไรเป็นข้อโต้แย้งว่าบุญก็บุญ ว่าทานก็ทานว่าความดีก็ความดี ก็เลยสนิทสนมกลมเกลียวกันด้วย ญาติทางธรรม เนี่ยเป็นลูกเป็นหลานพ่อแหวงแม่เยี่ยมเหมือนกัน และเป็น ผู้ มีความดีมีศรัทธาในศาสนาวันนี้บุญกุศล ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำพระเณรผู้ถือศีลถือธรรม สรรสร้างคุณงามความดีก็บุญถึงพ่อแหวงแม่เยี่ยม ไปอยู่ไหนก็ตามคำว่าบุญไม่มีอะไรกางกั้นได้หรอกมันไม่เหมือนวัตถุอย่างอื่นมันเป็นของทิพย์ มันเป็นของวิเศษมันเป็นของมาจากหัวใจกลั่นกรองมาจาก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีอะไรกางกั้นได้ไม่มีใกล้ไม่มีไกล ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าอะไรบุญเกิดขึ้นได้ขณะไหนก็ขณะนั้น มันอยู่ในหัวใจของผู้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าตรัสรู้ สองพันห้าร้อย ปีกับผู้สิ้นกิเลสวันนี้ก็อันเดียวกัน ไม่มีใครจะมาแข่งว่าผู้บริสุทธิ์มากน้อยกว่ากัน ถ้าได้รู้ธรรมเห็นธรรมก็รู้อย่างเดียวกันทั้งผู้รู้จีกับจีกันพระพุทธเจ้าองค์ไหนถึงทุกวันนี้ผู้รู้ก็รู้อันเดียวกัน คือรู้อริยสัจสี่มรรคแปดบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตัดกิเลส ตัดอวิชชาตัณหาอุปทานไปเหมือนกัน ฉะนั้นบุญกุศลที่ทำมันจึงเป็นสิ่งที่อยู่ค้ำดินค้ำฟ้า ไม่สูญหายไปไหนวันนี้บุญกุศลไม่มีอะไรกางกั้นได้แล้วล่ะ ด้วยหัวใจของลูกหลานด้วยความดีของพระของเณรและญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศล เป็นนั้นว่าถึงแก่พ่อแหวง หรือเป็นเทวดาอยู่ก็คงยิ้มดูลูกดูหลานแม่เยี่ยมก็เหมือนกันเป็นเทวดาอยู่ก็คงมาส่องดูลูกดูหลานให้มีความดีงามปลื้มใจกับการกระทำของทุกๆท่านที่เป็นความดีมีกตัญญูรู้คุณเป็นต้นเนี่ยวันนี้ ได้โอวาทสั้นๆพอเป็นคติธรรมให้พี่น้องไม่ลืมเนื้อลืมตัวไม่ลืมชีวิตชีวาไม่ลืมว่าพ่อว่าแม่ ไม่ลืมความดีต่อกันและกันทั้งในระหว่างครอบครัวบุตรภรรยาสามีก็ไม่ลืมกัน ความดีอันนี้ก็จะอยู่กับหัวใจเราและเราก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไปตลอดกาลในวันนี้คือโอวาทให้ท่านทั้งหลายได้ฟังขอเจริญพร
สาธุ
มาคุยกับนิมนต์ให้พร
สาธุ สาธุ
เดี๋ยว น้ำด่วนเลยให้พร
สุกุลนะอืม อืม
ให้พรรถหมดจบ
อืม
รถน้ำมนต์ก็ให้ ว่าหมดแล้วรถ
อืม
เดินคล่องๆเลย
อืม
ไม่ไหวแล้วผม ปวดขาแล้ว
อืม อืม
ป้ากลางบ้านผม
อืม
อ้าวโยม ไม่เยี่ยมพ่อแหวงมาอนุโมทนาบุญกรุณาแม่ อานิจจ
วัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข ตาเบสัตตามรันติยามารินสุจามริสเร ตาเทวะอังมริสามินาทิเมเอตาสังไสโย
เวลาให้พรก็ นึกถึง ผู้มีพระคุณของเราเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรก็คือ
นั่งลงวันใหม่
ใช้หนี้ใช้สิน ใช้หนี้เวรหนี้กรรมก็ใช้หนี้เวรหนี้กรรม
เอามา
ต่อไป ตั้งใจรับพรเรื่อย ยะถาวริวห ปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สมิติโย วิวัจจันตุสัมภโร โก วินาศตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขี ขายุโกภวะ ภิวาทนาสิ ริสนิจังมุทานปัจจายโน จันตารโอธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง บาลัง นากินาดินาสังฆ มิสุปฏิติตาติการันตัง หิตายาสถานาโส อุปกัมปติโส ยะติธัมโม จะอายังนิดาสิโต เปตานะบุญจาจากตาอุราลามบารัญจาบิโก นามโน บาดินังโตมิปุญ ยังปัสสุตังอนาปกันติ ธนวันทโกสิริวันทโกยัสวันทโกบาลวันทโกวันนาวันทโกสุขวันทโกโห ตุสัมปดา ดุขโรกปยาเวลาโส กาสัตตุจุมบันตวา เนกา อันตรายา วิวินาสันตุจเต ยัสสะยยสินติทนังลาภังโสทีบากายังสุขังบาลังสิริอายุจาวัน ขังโวติจยัสวาสตวาสาจา โยจจิวสิทธิภวันตุเต ตุสัมภมังกลังราคันโตสัมบเดวตาสัมบบุทธา นุภาเวนัสดาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังกลังราคันตุสัพพเดวตาสัมปธรรมา นุภาเวนัสดาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัมปเดวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสดาโส ทิ ภาวันตุเต ทิยามูเล สังกยานังนันทิวันตโน เอ ตะวังวิจโย โห หิจยันสุจยมังกะเรอปารายิตปัตลังเกสีเส ปตวิปงกะเร อภิเส เจสัมปมุนตานังอังกัมปันโต ปะโม ดติสุนัง สุมังกลังสุปปา ตังสุ ติตังสุกโนสุโม โตจะสุยิทังพระมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังบาดากินังบาดากินังมโนกัมมังบานิติเตปาดากินังบาดากินานิกันตวานรบัตตาเท ปาดากิเน